หลวงพ่อก็ทำทุกวันไม่เคยขาดเลย
เหรอคะ
แม้แต่วันเดียว
ท่าน
ตอนเช้าตี 4 ตื่น
ทำวัด
ทำวัดสวดมนต์นั่งกรรมฐาน
โอ้
ถึงตี 5:30 มาเตรียมของ6
โอ้อนุโมทนา
โมงมาใส่บาตรหน้าวัดเมื่อก่อนออกบิณฑบาตเดี๋ยวนี้ออกไม่ได้ขามันเจ็บ
ค่ะ
ออกใส่บาตรทุกวันทุกวัน
โอ้ฟ้า
บาตรแล้วก็ตอนฉันเพลเรียบร้อยก็เอาไปปล่อยสัตว์ปล่อยสัตว์ทุกวันไม่เคยขาด
โอ้โหอนุโมทนา
40 กว่าปีแล้ว ปล่อยสัตว์ทุกวันทุกวันสังฆทานได้มาก็เก็บแล้วไปแจก บ้านนอกบ้านนา
ช่วยชาวบ้านด้วยใช่ไหมคะอาหาร
คนยากคนจน
อ๋อ
ได้เขามาขอบอกโอ้ยหลวงพ่อข้าวจะกินกับน้ำก็ไม่มีขอหน่อย ก็เลยพอดีโยมเขาบริจาคข้าวสาร
อ๋อ
ก็เลยมาใส่ถุงหมดไปตั้ง 6-7 ถุงมั้ง7 กระสอบ
อ๋อ
จะไปพรุ่งนี้เช้า เห็นดูเขา โอ้วันก่อนก็ไปที่ยอยนะอายุ84 85แต่มันพอของไปแจกแกร้องไห้ เอ้าไม่เหรอโยม แม่ ตั้งเกิดมาจนจะตายอยู่แล้วไม่เคยเห็นพระสงฆ์องค์เจ้าทำอย่างนี้
<laughs> คุณยายปลื้ม
ปลื้มใจแล้วถามว่ายายมาไงเดินมา5 กิโลอ่ะ
โอ้โห
โอ้โหอุตส่าห์เดินมา
อำเภออะไรนะ
เดินมารับของอ่ะ
จากเดินที่อันนี้ที่อำเภออะไรเหรอคะท่าน
ที่ว่านี่ไปอำเภอเวียงสานู่นเขตติดแพร่นู่น
อ๋อไกลเหมือนกัน
ไกล
จะปักลายเหรอ
โอ้ยายก็ดีใจ
ค่ะ
สงเคราะห์คนยากคนจนอ่ะนับศีล
ค่ะงั้นเดี๋ยวค่ะ มะยังภันเตวิสุงวิสุงลักขณะถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังภันเตวิสุงวิสุงลักขณถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังภันเตวิสุงวิสุงลักขณถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสร นังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนานานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะสุคติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโสทะเย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมานิมะยังภันเต ธัมมถาปนานิ สะปริวารานิภิกขุสังฆัสสะโอโณชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิธัมมถาปนานิ สะปริวารานิปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย หนังสือธรรมะ พร้อมทั้งบริวารเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ หนังสือธรรมะ พร้อมทั้งบริวารเหล่านี้ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ รับพรภาษาเหนือหรือใต้
เหนือก็ดีค่ะท่านชอบค่ะ
เหนือนะ อธิษฐานก่อนนะ
ค่ะ
เอวังหนตุสัพพะสัมปติสาเมสกตนังอภิจอาสนะสัพพโลเกญโลกุตระมกันสัมปตินังเยวะอรหันตาอรหันติมกัญญนังตีนังนิปานะปัจจโยโหตุเรนะในขากาลมณีก็เป็นมณีสลิสุมังคลาทานประเสริฐล้นบัจจกวัน และยามทั้งหลายพระธรรมมูลสดาอุปาสกาอุปาสิกาสดาท่านของเราคุณโยม ทั้งหลายพร้อมมีใจศรัทธาลำลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าว่าเป็นที่พึ่งแก่ตนอันประเสริฐจึงได้ตกแต่งแปลนนอนนมาสังฆทานเป็นเครื่องหนังสือ ถวายแด่พระภิกษุสงฆ์สามเณรเพื่อสืบต่ออายุพระพุทธศาสนามาถวายสังฆทานแล้วจะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลเนื้อหายมปู่ย่าตายาย พ่อแม่พี่น้องเจ้ากรรมนายเวรเจ้าบุญคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายท่านผู้มีพระคุณเจ้าสุขุจุคนจุโดนองค์ขอกุศลจำนวนทานทั้งหลายเหล่านี้จงไปจอดถึงอันตรายกุศลสิ่งอย่างว่าการนั้นจุกจะมีแต่นั้นหลีเจ้าแผ่ผายยากุศลจำนวนทานให้เทพุทธเทวดาเจ้าตรสายยังวัดวาอาราม อาวาสศาสนาที่นี่เป็นข้าเป็นประดานเป็นพระนอมพรหมเทวดาลุกเทวดาพระปตาเทวดาอากาศเทวดาอารักขาวิราโสกากามวจระเทปินิพรมยมราชพุทธนามสุรนามไทยมิตรณีสลีพัตรามาตนเถอบนจมาเจ้าการยามตานจงมาปตานโมทนาในกุศลมทานของมุลสดาเทวดาในการกาลมณีย่ำนี้แสงชื่ออย่างยุบการในกุศลสมทานอันนี้นายมาขอจะเต้าคิดได้อย่างหายสบายขอให้มากระดุมมันใส ปัจจัยกรรมชูยังมุลสดามันจะกำลังเกิดความร่มเย็นเป็นสุขให้อยู่ดีมีสุขปราศจากโรคภัยไข้เจ็บปราศจากความยากจนข้นแค้นปราศจากศัตรูหมู่ร้ายปราศจากความโง่เขลาหมดปัญญาให้มีกำลังกายกำลังใจกำลังทรัพย์กำลังสติปัญญา ร่วมกันพัฒนาประเทศชาติได้บำรุงพระพุทธศาสนามีโอกาสให้ทานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนาอยู่ภายใต้ร่มฉัตรพระมหากษัตริย์เจ้า ปรารถนาสิ่งใดให้ได้สิ่งนั้นสมดังความปรารถนาที่ตั้งใจปรารถนาทุกสิ่งทุกประการ ยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนติ สากลังเอวเมวอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิจิตังมริตังตุมหังคิปเมวสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนารโสยถามณิโชติรโสยถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันวรโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสานิจังวุตาปจายโนจัตตาโลธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพะลัง